เห็นหลายเม้นต์มากเลยนะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยเล่นเกมอื่นเนี่ยหรือไม่ก็แบบถ้าเกม pb ปิดแล้วเนี่ยผมจะไปเล่นเกมอะไรผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยนอกจากเวลาผมลงคลิปเกม pb แล้วเนี่ยเวลาผมเล่นเกมปกติเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้เล่น pb เลยนะเชื่อไหมปกติผมก็เล่นเกมอื่นเกมอะไรที่มีให้เล่นก็เป็นพวกเกมรถอาจจะเป็นเกมยิงปืนอะไรประมาณนี้หรือเกมอะไรต่างๆที่เพื่อนชวนเล่นเอาง่ายๆเลย pb เนี่ยไม่แตะเลยก็ว่าได้นะครับงั้นเรามาดูเกมนี้กันครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมปลูกผักนะครับผม แต่ถ้าพูดถึงเกมปลูกผักแล้วก็หลายคนก็คงจะคิดใช่ไหมครับ มันก็คงจะเป็นแบบ Harvest Moon หรือ Stardew Valley นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่กับเกมนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ในเกมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ผมจะเจออะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไงด้วยนะครับ ไปครับ นี่พวกนี่พวกเราหัวโล้นทั้งคู่เลยเหรอวะใช่ปะตัวเราเหมือนกันเลยปะ
อืมน่าจะเหมือนแล้วมั้งกด U E P
แล้วพี่ สัญพี่
left click
ไอ้เหี้ย กูอยากกูอยากรู้มากเลย
R F
คน คนปลูกผักแต่งตัวงี้เหรอ
<laughs> คนปลูกผักนี่คือคนปลูกผักนะครับปลูกผักแบบใด อันนี้คือกล้องวงจรปิดรอบบ้านเหรอวะ เฮ้ยพี่เต้ยอย่าปล่อยให้น้องแมวอยู่ข้างนอกมันอันตราย
มันนอนในบ้านได้ไม่ตายหรอกเราอาจจะตายโหง
กดตัวอะไร
จ้ามึงเอาหยิบไม้ที่กดตัววีหยิบของอ่ะ
นี่
มึงอุ้มทำไม
อุ้ม ท่าอุ้มแมวน่ากลัวชิบหายเลย
แมวเฮียตัวเบลเลอร์เลยสัตว์
<laughs> ใช่เหรอ อาจจะเป็นแมวป่าก็ได้ก็จะไปรู้ว่าผมก็ไม่รู้
แมวเป้าดิเฮีย
กูมีชื่อว่าแมวเป้าอายุร้อยห้าสิบล้านปี ทั้งหล่อทั้งรวยและควยกูใหญ่มาก
มาไหนให้ทำอะไร
มันดูนาฬิกายังไงวะ
ภารกิจต้องทำอะไรเนี่ย
มึงเอาไม้เนี่ยมึงเห็นไม้ตรงนี้ป่ะเนี่ยไม้เนี่ยเนี่ยเห็นนะ
เราไปทำอะไร
เห็นไม้เนี่ยหยิบแล้วไปตอกปิดซะ
โอ้โหตกใจเลยกูตกใจโหมดสอนเลย
ตอกกลางๆระหว่างกลาง
โอ้โฮ นี่ เดี๋ยว เสียงวางไม้เหรอ เสียงวางไม้เหรอ
เออเสียงเออเสียงบางไม้เหรอวะ
ไอ้เหี้ย ยิงปืนเลย
ทางนู้นด้วยทางนู้นด้วย
เฮ้ยเราแมว
เฮ้ย
แมวกู
อืม
เอาเหี้ยแมวติดบั๊กไอ้สัสเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูถามจริง
เหี้ยแมวติดบั๊กเฮ้ยนี่แมวของแท้นี่ดูดูดู
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรแมวเป้ามาเนี่ยไหนอุ้มแมวเป้าใหม่ทีดิ
แมวเป้าเอาไปฉายป้าที่กูสั่งให้
แป๊บนึงสั่งเอามาพี่ปะ ไหนเอามาเป้ามาเล่นดิ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าที่ตามันเป็นอะไรมันมีอะไรลายหมากฮอตอยู่น่ะเห็นปะ
น่ากลัวไอ้เหี้ย <chuckles> ไอ้นี่ไง เขาเรียกว่าอะไรวะ
จริง
ไอ้ ไอ้แบ็ก แบ็กกราวนด์อะ ภาพอะที่ตัดออก เวลาตัดออกมันเป็น ไม่เป็นอย่างเงี้ย
มาริต้ามาของ
อ๋อ อันนี้ เอาพี่มา นี่คือการเริ่มต้นของการปลูกผักของ
มีทานหมดเลยนะ
ไหนเราต้องทำอะไรผมต้องทำอะไร เอาของตรงไหน
แต่ตอนเนี้ยมึงเปิดไฟแล้วมันกินไฟข้างนอกอ่ะ
เปิดไฟอะไรแล้วผมต้องทำยังไงเนี่ย
นี่ไงหยิบดิหยิบไฟฉายนี่ที่พื้นน่ะ
อ๋อ คือไงของมาส่งนะ
กด F กด F
กด F
เออของมาส่งละ delivery delivery เฮียมาส่งเฮียอะไรนี้ไอ้สัตว์บ้าปะ
แล้วเราแล้วมันมีทานหมดไปไหนหรือมันตลอดชีพ
มีดิ
โอ้โห survival สุดๆเก็บอ่ะให้ผมเก็บแล้วทำอะไรต่อ อ๋อนี่
เก็บเก็บพืชดิเออแล้วไปปลูกถือจอบถือจอบ
อ๋อเพื่อน นี่ <laughs> เดี๋ยวพี่เต้วิ่งใหม่ทีดิ
ไอ้เหี้ยโคตรซิ่ง
นี่คือ
ซิงกดซิงกดแสน
นี่คือคนปลูกผักจริงๆเหรอวะจอบอยู่ไหนวะ
กดดิ จอบ เนี่ยที่ตีมึงนะ
อ่ะ
จอบบาตีนแหละไอ้เหี้ย
อะไรวะมันได้ทำอะไรอะ
กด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 ไปที่นั่นแหละ
อ๋อ
เออ
เลือกเป็นสปีด
แล้วก็เลือกอ่ะนั่นแหละ อ่ะแล้วกดไอ้นั่นข้างบนสุดอ่ะข้างบนสุดอ่ะอ่าแอนซีดใช่นั่นคือปลูกละ
อ๋อปลูกอย่างนี้เรื่อยๆได้ทุกอันอ๋อ
อ่า นั่นแหละไม่มีอะไรละ
เอ้า
เอา มันคนละต้นกันเอออันนี้คือข้าวโพดเอาปลูกเข้าไป
เอ้าปลูกไม่ได้ปะ เอ้าปลูกไม่ได้อะ
พูดได้พูดได้แค่เดียว
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
ทำไมพี่เอาไปบ้างดิทิ้งยังไงวะ ทิ้งโฟได้ อ๋อเนี่ย ทิ้งดิ
กดตัววีคือทิ้ง
เอาละทิ้งแล้วนะ มาพัดกันปลูกผักพี่
ไหนวะ
อืมปลูกผัก
รดน้ำดิเนี่ยกระบวยรดน้ำเนี่ยเราต้องไปหาของได้ป่ะ
นี่คือต้นอะไรอ่ะโอ้โหเราต้องโอ้พี่เตย
ข้าวโพด
ข้าวโพดเหรอวะเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
ปลูกผักสวนครัวผมได้หยิบกับพี่เต้ยสองคง
สัตว์
เราจะรักกันตลอดไปใช่ไหมพี่เราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหม
ไม่ไม่มือกูไม่รักกัน เราขาดกันไอ้เหี้ย
งั้นพี่ก็เล่นต่อไปแล้วคนเดียวผมไม่อยู่ละ เฮ้ยห้าโมงจะหกโมงแล้วพี่เต้ย
มันถึงเวลาเข้าป่าละเวลานี้แหละกำลังเหมาะ
แล้วมันเข้าป่าอะไรตอนกลางคืนวะไปตอนนี้ไม่ได้เหรอวะ
อ้าวกูตั้งผิดทางอ่ะเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
รดน้ำอย่างเนี่ย
โดนแล้ว
เฮ้ยมันตัวไวจังวะ
ฮะ <laughs> กูกูปลูกเมื่อกี้เองนะเว้ย
ไอ้สัตว์
อุ้ยพี่เต้ยอุ้ยพี่ไม่ได้
มันต้องวิ่งรอบบ้านหาของเว้ยรอบบ้านนะไม่ใช่รอบของหรอกหมอกควัน
โอ้โหแล้วมาไปอะไรกันตอนนี้ พี่
นี่ไงมันมีแปลงข้างหลังอยู่ด้วย
พี่ไม่กลัวหรอ
กูอะไรข้างในโถเอ้ยไรสักเหี้ย
เฮ้ยอะไรแล้วชิบหาย คืออะไร
ตกใจแม่งเด้งขึ้นมาเนี่ย
เออ
ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เก็บปลูกผักแบบใด
มันดูเวลายังไงวะ
แล้วทำอะไรตกไม้ตอกไม้เพื่ออะไร
เก็บไม้ไว้ดิกูต้องใช้ ทิ้งไปก่อน
<laughs> ข้าวโพดข้าวโพดพันธุ์ไหนวะเนี่ยปลูกไม่ชิบหายไม่ถึงวันอะ ได้มืดแล้ว
ได้ได้กินยังได้กินแล้วเหรอไอสัตว์ใช่เหรอ
เออเหรอ
เออเก็บได้แล้ว
อะไรอ่ะไวมากเอ้า
แล้วขายเหรอวะ
แล้วพี่ โอ้โห นี่สินะผลผลิตของพวกเรา
มันขายยังไงอะตะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อันนี้ปะวะ
ผมว่าที่ไวขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผ้าคลุมของกาลเวลาก็ได้นะเว้ยพี่เคยดูโดเรมอนเปล่า
นี่ไงเด็กเวการขาย
รีวิวการขาย
อัด อ้าวตังค์ไม่เพิ่มอ่ะ
เอา
เอ้ามึงยกจอกูไปไหนอะ
เอาเอา เดี๋ยว
เอาไอ้สัตว์จอติดบั๊กเลยเหี้ย
เอาพี่เต้ย นี่นี่นี่
เอาเหี้ยแดงแล้วยกมาวางไว้
นี่กดกดตัวอะไรวะกดกดตัวอะไรวะ กดตัวอะไร แค่นี้เหรอเอา
เอ้า มึงวางว่าตัวตัวกดกด E เพื่อหมุนนะหมุนจอ
อ๋อกด E อ่าอ่า
อืมกด E C Q อ่ะหมุนจอเอออย่างงี้ก็ได้
อ่า ปิดประตูดีกว่าเนาะ
อ๋อนี่ไงเอาไปขายไอ้ตา
ตกใจเลยนึกว่ามีอะไร
ปะวะ
อุ้ยพี่เต้ย
อุ้ยอะไรเล่า
พี่เห็นไหมนะมันคืออะไรอะไรเด้งอ่ะ
อินไซด์ฟาร์มมีอะไรอยู่ข้างในฟาร์มหรอ
ไหนดูดิ
โอ้ยตากูเห็นแล้ว
ไหนเรา โอ้โห
เปิดไฟให้ไวเลยสัตว์ ไป
เฮ้ยมันอะไรอ่ะเป็นต้นไม้รูปคนหรือเปล่า กูว่าใช่แล้วล่ะพี่เต้ย รักกันเปล่าพี่เต้ยตรงนี้มันทำไมไม่ไม่ตอกประตูอ่ะ ฮะ
เอาแล้วมึงไม่ต่อไอ้เหี้ย
เราจะไม่รู้เหรอ โอ้โห
มึงดูจอนี้ดิมึงดูจอนี้ดิเนี่ยจอนี้ก็ดูด้วย
ไหนดูจอไหนอ่ะพี่ดูจอไหน
อ่ะเดี๋ยวกูดูจอซ้ายขวานะ
อ่ะ
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วปิดไฟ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 
อืมพี่คุมไฟนะผมทำอะไรไม่เป็นหรอก วิเที่ยงคืนแล้ว
โอ้โหเนี่ยของจริง
เฮ้ยใครเคาะประตู
มึงคอนังหนาฮะสัตว์ตั้งแต่ตาที่แล้วละ
สวัสดี
โอ้ยเหี้ยอะไร
เฮ้ยพี่เต้ยพี่เต้ยเราไปเปิดทำไมเล่าพี่ไปเปิดทำไมเล่า
ครับ
ก็กูอยากรู้ก็กูอยากรู้อ่ะไอ้สัตว์
ก็จะไปเปิดทำไมล่ะ
ก็กูอยากรู้อ่ะ มันข้อหาอะไรวะวิบาลอะไร
แล้วไปปรึกษาผมเลย
รู้แล้วว่าคืออะไรกูหายข้องใจแล้วโอเคกูสบายใจแล้วไอ้สัตว์
แล้วไฟนี้ต้องเปิดใช่ไหมถ้าไม่เปิดมันจะเป็นไงมันก็เข้ามาได้เหรอ
น่าจะต้องเปิดใช่ ต้องเปิดทางที่มันมาตาทางที่เราเห็นมันในจอมอนิเตอร์เราต้องเปิดไฟไล่มัน
อ๋อ กี่โมงแล้ว อุ้ย
แต่เช้าแล้ว
เช้าแล้ว
ตีห้า
ตีห้า
ไปได้เวลา
ตีห้าเท่ากับ
อุ้ย
พี่ทำอะไร
เก็บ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  ได้เวลาไปหาของว่ะตาจริงๆ
อุ้ยตกใจเลย
morning ของดีรออะไรอะ พกไฟฉายไปด้วย
อือหือ อือหือเอาไฟฉายไปด้วย พี่เต้ยไปไหนมันมืดจังอะพี่พี่เต้ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอ้โห อันนี้คือตอนเช้าเหรอวะ
เช้าแล้ว เดี๋ยวนะมีบ้านตรงนี้ด้วยแหละ
เฮ้ยพี่เต้ยมีมีกระตุกด้วยโหลดแมปผี
โหลดผี
โหลดผีโหลดผี
นี่คืออะไรอ่ะ
พี่เต้ยมีหมาด้วยหมาใครอะ
motion sensor เออ ไอ้ตาเอาเก็บไปดิเซนเซอร์เนี่ย
เฮ้ยเอาวะพี่เต้ยแล้วหมาใครวะ พี่เต้ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย อ๋อมันหมามัน tame ได้นี่ใช่ปะ
หมามาแล้วนะ
มันมัน tame ได้อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เทม ไปเลิกไม่ถืออะ เฮ้ยเฮ้ย
โอเคเห็นแล้วมันคืออะไร มึงเห็นไหมน่ะ
ไหนวะมองไม่เห็น
เนี่ย
โอ้โห
ช่างไม่เหอะตา มึงดูมึงดู จี พี เอส ไว้ใจคาดสายตากูเก็บของก่อน มีตรงไหนบอกแล้วกัน
ตรงตรงซ้าย
ซ้ายไหน
ไม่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 หลังเรานั่นแหละ มันน่ากลัวมากเลยพี่เต้ย
อุ้ยตาเหี้ยใครวิ่งผ่านเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัตว์นารูโตะ
ไหนเล่า ไหนมีนารูโตะด้วยเหรอ
มีเลยเมื่อกี้ไม่เห็นนะ มึงจำทางมันละตากูจำไม่ได้หรอก
ผมก็จำไม่ได้พี่อย่ามาอย่างนี้โอ้พี่เต้ย
นี่คืออะไร
พี่เต้ยไปไหน
อ๋อทางมันไม่ให้ไป
อ๋อพี่เต้ยอย่าทิ้งผม
โชคดีนะเราเจอกัน
เกมปลูกผัก นะครับ นี่คือเกมปลูกผัก
มีผีนิดหน่อยเจ้าของเกมเขา request มามีผีกันนิดเดียว
มีผีนิดเดียว
ไม่เยอะหรอก เก็บของก่อน
ผี เออทำไมเสียงมันไอ้นั่นจังอะ กูจะชอบเลยวะ กูชอบท่าวิ่งที่
กดชิปวิ่งนะมึงรู้ยัง
เออเร็วเร็วเร็ว อ่ะพี่ดูท่าวิ่งผมเดี๋ยวอ่ะพี่ดูท่าวิ่งผมเดี๋ยวอ่ะ เออพี่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวดู
โคตรเหี้ยเลย
ท่าวิ่ง วิ่งแบบไม่คิดชีวิต
อ๋อวันแต่วันมันจะรีเว้ยตามันจะรีเว้ยของอ่ะแบบว่ามันจะรีจุดจุดเกิดของ
อ๋อ
ใช่แล้วทางกลับบ้านอยู่ไหน
ไม่ไม่รีนั่นใช่ไหม อืม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวทางกลับบ้านอยู่ไหน
ชิบหายละ
ตาทางกลับบ้านอยู่ไหน
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
ไอ้ตา
ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้
ไอ้สัตว์กูบอกให้มึงจำมึงไม่จำไอ้เหี้ย
ผมก็ไม่รู้ผมเดินตามพี่มาผมก็จะพี่เต้ยผมวิ่งไม่ออก
มึงเหนื่อยดิตามึงรอมึงรอ stamina อยู่เห็นปะ อะไรอะ
พี่เต้ยอย่าทิ้งผม เดี๋ยว เราไม่รักกันหรอพี่เราอยู่กันแค่สองคนเองนะพี่
กูหาทางกลับบ้านอุ้ยตกใจหมด
ไหนล่ะไม่มี
เอาตาทำเหี้ยตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยพี่เต้ยพี่เต้ยข้างหน้าพี่อะถอยถอย มันติดติดอยู่พี่เห็นป่ะ
ไหนวะ โอ้โหยืนเป็นบอยแบนด์เลย
มันแดงแดงสองจุดอะ ไหนจะเป็นบอยแบนด์โอ้โหอุ้ย พี่เต้ย
ตายแล้วไอ้เหี้ย
อย่าทิ้งผมพี่จอมันกระพริบวะ พี่จอ
ไอ้ตาทางไหนนี่ทางกลับบ้านอ่ะไอ้สัส เหี้ยแดกแล้ว
เฮ้ยหลุด ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว
ไอ้ตามึงออกทางไหนไอ้เหี้ย
พี่ก็วิ่งอยู่นี่ไงเนี่ยพี่โอ้พี่เต้ยพี่เต้ย
โอ้ยเจ๊
พี่เต้ย ชิบหายแม่งวิ่งใส่พี่เลยไม่เห็นหรอก
ใช่เหี้ยกูโดนแดดมันจำหน้ากูเดี๋ยวไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย
มันเข้ามาจอดำเลยเหรอ หรือยังไง
เออเดี๋ยวมันเกาะอยู่ใต้ตีนกูเนี่ยอยู่ตีนตรงตรงตรงตีน
เกมปลูกผัก <laughs> เกมปลูกผัก <laughs>
ไอ้เหี้ย
เกมปลูกผัก
กูผักรักโลกไอ้สัตว์รดน้ำดิรออะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อมาปลูกปลูกได้อีกแล้วจะไปเอามาเล่นจากไหนวะซื้อเหรอ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกอีกแล้วเหรอกูต้องไปข้างนอกอีกแล้วเหรอ
โนแพลนโหเหี้ยไม่มีพืช ว้าว
เฮ้ยปิดประตูพี่เต้ย
อุ้ยตามันทุบดิไงตามันทุบดิไงเปิดไฟบอกมันดิตาเปิดไฟเลยเหี้ยตาเปิดไฟมันดิตาเปิดไฟดิตาไม่เปิดไฟไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่เต้ยพี่เต้ย เปิด เปิดไฟยังไงเปิดไฟยังไงอ๋อ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
พี่ไม่เห็นหรอกว่าผม ผมกดเปิดปิดประตูรัวขนาดไหนอ่ะโอ้โหมึงทุบประตูยิงไอ้ตู้
มึงเห็นไหมอะตาเอาดวงนี้นะถ้ามันถ้ามันมาฝั่งนี้มึงเปิดฝั่งนี้นะเนี่ย
อ๋อ
เห็นปะ
กดตัวอะไร
อ่ะแล้วก็มันมาฝั่งนี้กดตัว F
อ๋อกดตัว F
สับกันเอาอ่ะอ่ะถ้าเกิดว่ามาตรงหน้าบ้านมึงกดอันนี้
อ่ะ กดอันไหน
นี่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 สวิตช์อันนี้
อ่าแล้วถ้ามาทางซ้าย
สับสวิตช์นี้ ปรับ ถ้ามาซ้ายก็คือกดอันนี้ เห็นปะถ้ามาทางขวาคือกดอันนี้
อ๋อ
อ่านั่นแหละถูกต้อง
เพราะว่ามันดึกเกินไปแล้วล่ะ
เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไฟข้างในบ้านดับใช่ปะก็คือชิบหายมึงต้องออกไปสับสวิตช์เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเห็นปะเห็นไอ้กล่องเฮียนี่ปะไปกด
อืม
F ตรงเนี้ยไอ้กล่องเฮียเนี่ย
อืมอ่าอ่าอ่า
นั่นแหละคือมึงต้องวิ่งไปสับนะเว้ยตา
กดทีเดียว
ใช่ทีเดียว แปะแล้วไฟในบ้านมันจะเด้ง
อือหือพี่มันอยู่ข้างนอกเลยอ่ะ ไหนดูซิ
อุ้ย
อุ้ยตกใจเลยชิบหาย
ตกใจหมดเฮีย
โอ้พี่เต้ผมว่าวันนี้มันเยอะไปนะ พี่เต้ใครส่วนไหน
อะไร
เฮ้ยพี่เต้ซ้ายซ้ายซ้าย
เปิดทำกันเอาด่วนตาทำกันเอาทำกันเอาทำกันเอา ตับตับตับเอ
โอเค
อไปหมดไอ้เหี้ยหน้าบ้านมีบ้างไม่มีเนาะ
พี่เต้ซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยพี่เต้
เหี้ยละตาเหี้ยละตาเหี้ยแดกละไอ้สัตว์
พี่เต้ ไม่ต้องกูได้ยิน พี่เต้ขวาขวา เฮ้ยมันวิ่งมาเรื่อยๆเลยว่ะพี่ต้องถือเฮ้ยพี่เต้ทำไมมันกับพี่ป่ะ
อู้อันนี้กูไม่รู้ ไอ้เหี้ยตาชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไอ้ตาชิบหายแล้ว
พี่เต้
ไอ้ตาชิบหายแล้วไอ้ตาชิบหายแล้ว
พี่เต้ แล้วทำยังไงล่ะพี่ พี่เต้
มึงดูไว้มึงดูไว้
โอ้ว้า
ไอ้ตาไฟต่ำ
แล้วทำยังไงต้องทำยังไง แป๊บนึงถือไฟฉายไปก่อนเออมันแพ้ไฟฉายเชื่อผมดิ อุ้ยพี่เต้โอ้โหมันจำหน้าผมเลย โอ้ยโอ้ย
ไอ้ตาขวามาหน้ามึงไอ้ตามันเข้ามาแล้วไอ้ตาไอ้เจี๊ยนารูโตะนะไอ้ตามึงเยอะจับไฟไฟฉายอยู่ไหนไฟฉายอยู่ไหนไอ้ตาเปิดเปิดเปิดสองหน้าแม่งดิไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่เต้หน้าพี่กับหน้าพี่กับมาโอ้โห แล้ว ผมถืออยู่ผมถืออยู่ เออเปิดส่งนะ
ไฟจะหมดไฟมาจะหมดตาครับเอามันจะตัดโอ้โหชิบหายแล้วตา
หนึ่งปิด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 ยับปิดยับอ๋อปิดแล้ว โอ้ยโอ้โหแม่งไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกม
โอ้ย
เดี๋ยว มันมีระเบิดด้วยมึงปาระเบิดเข้ามาเหรอมึงเล่น pb เยอะไปเนี่ย
เหี้ยมือใครเนี่ย
มึงเล่น pb เยอะไปเนี่ยโอเคพี่
ไอ้ท่ากูวิ่งละ
ผมไม่ทิ้งพี่หรอกพี่ออกผมก็ออกเฮ้ยพี่สว่างแล้วปะ
เออโอเค
ไหนเล่าไหน พี่เต้ยพี่เต้ย
ไปเลยเหี้ยเอ้ยมันไม่เปิด
เฮ้ยพี่เต้ยโอ้พี่เต้ยมาอยู่ อะไรอะไรผมเปิดแล้ว โอ้หกโมงแล้วพี่
โอ้ตาไปหาของมันด่วนเลยป่ะ
คือดึกไงกูก็ไม่กล้าเสียงดังอะไรมากมายแล้วมันมีอะไร
เฮ้ยอะไรเรา
ติดติดวะ
อุ้ยตายนารูโตะมา อันแน
อ๋อ่อ๋อแพ้ไฟฉายนี่เอิง
เจอไปฉายกูส่องไปส โง่
แพ้ไฟฉายนี่เอง
ไหนโดนมันของอยู่ไหนอะส่งทางไหนวะ อ้าว เฮ้ย ไหนอะ อะไร ไอ้ไหลอะไรไหลนารูโตะนารูโตะนารูโตะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่ไม่บินเป็นนารูโตะเลย
ไปละพวกเขาห้องนี้ก่อน นี่ไงไฟฉายตอนตรงนี้ก็มีเนี่ย
ไม่ดู โอเคพี่ หลอไฟฉายอันนั้นเก็บไปได้ปะอุ้ยตกใจเลยพี่ทำไรอะ
นี่ไง พืชผักสวนครัว
แล้ว flashlight กูจะหมดตอนไหนมันอะ
คุณมีบอกอยู่ไหมอ่ะ
ตรงไหนซ้ายเหรอ
ใช่ปะใช่แหละ
แล้วถ้า เออแล้วถ้าหมดขึ้นมาทำไงอะ
ที่หายไง
พี่เตยน่ากลัวว่ะ
ไหนตาโดนมาส่งของอะหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้ยมันบินกลับเว้ยผมได้ยินเสียงอยู่เออ
เอ้า ไอ้สัตว์บินกลับมึงรีบไปไหนอะไอ้เหี้ย
อะแล้วอย่างนี้คือไงของตีกลับเหรอหรือยังไงแล้วเงินเราเหรอ
ไอ้สัตว์
แล้วเงินเราลดป่ะ
รอยังหายไปแล้ว
โอ้โห
มันต้องไปเอากระบวนน้ำข้างนอกไปตะกระบวนน้ำมันใช้แล้วหมดกระบวนน้ำอ่ะไปเลยไป
ไป ไม่ชอบเลยทำไมมึงต้องแบบมืดก่อนแล้วถึงจะค่อยสว่าง ก็รู้อะไรมันเป็นม่านหมอกอ่ะ อันนี้พี่มาเดี๋ยวผมถือนี่ฮะ
เอ้า เฮียแล้วของที่เราต้องเอาอยู่ไหนอะ
แล้วเราจะรู้ได้ไง
อะไรอะ
พี่เต้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า แล้วทำยังไงวะ
ขอทางหน่อยนะครับผมครับ
เฮ้ยเป็นจะเป็นตัววัดเดอะ
อุ้ย เฮียมันหันมาแม่
แป๊บนึงแป๊บนึง พี่ดูพี่เดินข้างหน้าไปพี่เต้ย
ต้องเก็บไม้เยอะๆตาต้องเก็บไม้มาเยอะมึงหาดูจะเก็บไม้เฮียไม่งั้นเราตายโหงแน่คืนเนี้ย
ผมรู้แล้วพี่เก็บพี่เก็บดิถ้าเราไม่
ไอ้อยู่ไหนวะ
พี่เต้ยมันหาพี่พี่อะไร โอ
พี่ตามันกินไปอ้ยู่
เฮ้ยพี่เต้ยมันมาอีกแล้ว
อุ้ยไอ้ตามาเอาเนี่ยนี่ไงไม่ได้แดก
เออเฮ้ยชิบหายแล้วจอกระพริบ
ตามึงเห็นตัวลอยข้างบนไหม
อ่าผมเห็นแล้วแล้วทำยังไงต่อตัวลอยตัวลอย
ช่างแม่งตาปล่อยมัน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 ตัวลอยอุ้ยตา
อุ้ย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 มันจับผมเหมือนกันพี่เต้ย โอ้แป๊บนึงขอขอ เดี๋ยวไฟฉายกูมึงปิดไฟฉายกูทำไม พี่เต้ยทำไมเอาไงต่อ เอาไงต่อ
หาของอะต้องหาไม้อะ
ผมก็ไม่รู้เก็บไม้ยังไงอะมาผมถือนี่อยู่มาพี่มา
โคมไฟช่างแม่งก่อน
โคมไฟมาทำไมวะ
เดี๋ยวกูเก็บไม้ก่อนที่พื้นช่างแม่งก่อนช่างแม่งก่อนช่างแม่งก่อน
เฮ้ยโคมไฟมันเอาไปไล่ได้แน่เลย
ไหนไหนตาไหนขอขอพิกัด
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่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  โอ้โหมันมันมัน
นารูโตะปะ
mark ไม่ได้น่าจะเราตกเปล่าวะ หลังเราตัวพี่พี่ตีไปก่อนพี่ตีก่อนอยู่ข้างหน้าพี่เต้หน้าหน้าพี่เต้เออหน้าหน้าหน้าตัวหน้าตัวนั้นละ
หน้าตัวหน้าตัวหน้าตัว ช่างแม่งก่อนช่างแม่งก่อน กูต้องหาพืชผักผลไม้กูก่อนเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันทำไมมันใกล้ขึ้นไปเรื่อยๆวะหรือกูเข้าไปหามึงเองวะ
กูต้องการไม้ไอ้สัตว์ไม้จำนวนมาก
สวัสดีครับ
โอ้พี่เต้ย
ผีก็จำนวนมากเช่นกัน
พี่เต้ยถ้าเราไม่แบบ
อุ้ย
พี่เต้ย กูก็กรีดดังไม่ได้ไงมันถึงแล้วพี่เต้ยหลังพี่อ่ะพี่เต้ยเดี๋ยวพี่ถือก่อนพี่ถือก่อนพี่เต้ยโอ้โหแล้วพี่เงียบเลยแล้วไม่พูดละพี่เต้ยหลังพี่หลังพี่
กู กูพูดแล้วกูพูดแล้วกูพูดแล้วมันนารูโตะมาหากู
หลังหลังหลัง เออนั่นแหละผมเห็นแล้วเร็วพี่พี่ไปไหนวะโอ้โหแล้วพี่ไปรอกูเลยแล้วพี่บอกไอ้กูพี่ไปหามันทำไม
ไอ้ไอ้ตาไอ้ตามันยิงใหญ่เลยนะยังกลับบ้านเลย
ผมตายพี่ผมตายผมตาย
มึงยังไม่ตายมึงยังไม่ตายตามึงยังไม่ตายมึงยังไม่ตาย
แล้วพี่เอาเอา เอาเราไม่ตายแล้วเราเอาพี่เต้ยของตกมาเลย
อะไร
ของตกมาเลย
อุ้ยตามันเด็กกูแล้วไอ้เหี้ย
ของตกมาเลย
ใช่ตากูรู้กูรู้ตาไอโนไอโนตากูรู้
แล้วพี่อยู่ไหนเกิดยัง
กูกูอยากกูกูยังไม่ตายตากูหาทางกลับไม่เจอตามันมองหน้ากูใหญ่เลยตาช่วยกูด้วยมันดักทางกูทุกทางเลยตาตากูโดนแดกอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้ เหี้ยมันแดกกูใหญ่เลยสัส
แล้วพี่รอดไหมเนี่ย
กูตายแล้วตา กูหาทางกลับบ้านไม่เจอ
โอ๊ยเหี้ยกูอยู่เฉยๆของกูมึงก็อยากจะเอากูอีกเหรอ กูโดนอีกแล้วพี่เต้ยพี่เต้ยกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว พี่เต้ยกูโดนอีกแล้ว
ตากูหาทางกลับบ้านไม่เจอกูไม่รู้ไอ้เหี้ย
พี่เต้ยพี่เต้ยชิบหายแล้วกูถืออะไรมาเนี่ยพี่เต้ย พี่เต้ย
โอ้
พี่กลับบ้านบ้านยัง
โอ้โหกูกลับบ้านแล้วนะมันตามกูมายันบ้านเลย
พี่เปิดไฟดิแป๊บนึงกูถืออะไรอยู่เนี่ยไม่ปิดละแล้วพี่เต้ยมันทิ้งยังไงวะโอ้
ไอ้ตาชิบหายแดกแล้วไอ้เหี้ย แป๊บนึง
พี่เต้ยของมันตกหมดเลยวะ
ใช่เหรอ
เออ ตกหมดเลย ผมไม่มีเลยไม่มีไฟฉายไม่มีเลยเลยเนี่ยมีแต่ซิปโป้เนี่ย มีแต่ไฟซิกเดี๋ยวรู้จักไฟซิกอะ
ตอนเนี้ยจะจะซิกแน่มือซิกแน่หรอกได้กูบอกให้
พี่เต้ยมันมาอีกแล้วเนี่ยพี่มันเอาผมอีกแล้วเนี่ย พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ยเปิดไฟ เปิดไฟ
ตะชิบหายแล้วจะตายโหงแล้วกู
ไอ้มึงมาเลยมึงมาช้ากว่านี้มันก็ไม่น่ากลัวหรอกมันเออมันน่ากลัวแต่ มึงมึงมึงมาจะช้าได้ไหมอ่ะ
โอ้โหนารูโตะไอ้ตานารูโตะข้างนอก
ไหนนาโตะข้างนอกก็ได้มันก็เอาอีกหรอก
ยี่กูต้องการไม้อ่ะ
พี่เต้ยนาโตะอยู่ข้างนอกนาโตะมาอีกแล้วพี่เต้ย
กูเก็บไม้ก่อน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 
แป๊บนึงไฟแช็กไฟแช็กกูช่วยอะไรมึงไม่ได้เลยอ๋อเข้าใจแล้วมันต้อง อ๋อกูเข้าใจเข้าใจแล้ว
มา มึงมา
พอ
มึงมา
พอปะ
มึงมาอุ้ย ตามเห็นปะล่ะ
ผมจำอะไรไม่ได้โอ้
เฮ้ยดูก่อน ไอ้ตาไอ้ตาทำไงว้ายยี่มันแดกกูอีกแล้ว
โอ้พี่เต้ย โอ้โหกูไลน์ต่อไปปะเนี่ย
สติกูยิ่งผสมประกอบอยู่ ไป ไป
โอ้ยมันตาลายด้วยอะ
มึงยังไม่ไปเหรออีผีเหี้ยฮะเอ้า
อะไรแล้วแล้ว แล้วไม้พอปะ อุ้ยพี่เต้ยเฮียแดกกูอีกแล้ว
อุ้ยตากูตาย
อืมอืม
กูตาย
เพื่อนเล่นมึงใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ที่มันเอากูใหญ่เลยตา
พี่เต้ย มันเอาผมอีกแล้ว
กูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้ตากูรู้แล้ว
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน แป๊บนึงกด wake up เกิดเร็วๆกูจะไปช่วยพี่กู
สัตว์กูรู้แล้วกูรู้แล้วตากูรู้แล้วไม้อยู่ไหนเอาไม้มาเอาไม้มา
เดี๋ยวก็ทำอะไร ผมไม่มีไม้ไม่มีอะไรเลย
กูได้แล้วกูได้แล้วโอ้ยเหี้ย
เอาตัวพี่เต้ยอยู่ไหนวะพี่เต้ยหกโมงแล้ว
อ๋อไอ้ที่คือเราดูคือมันมืดแล้วตาที่เราไปเราไม่ได้ดูตลาด
พี่เต้ยพี่เต้ยนาโตะเข้าหลัง มันปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน นาโตะเข้าหลัง
โอ้ หนักหน่วงชิบหายเลยว่ะ
กูไม่อยากเล่นต่อแล้วกูอยากไปพักสติแล้ว
มันหนักหน่วงจังวะ
โอ้มันจำหนักแต่ว่าโอ้จำโคตรหนักเลยเกมปลูกผัก เกมปลูกผัก
อุ้ยไอ้ตากูอีกแล้วไอ้เหี้ยตา
ไหนล่ะไหนล่ะมันเอาทำอะไรพี่เต้ย
วิ่งหนีอยู่กูวิ่งหนีอยู่ไม่รู้กูวิ่งหนีอยู่กูวิ่งหนีอยู่กูวิ่งอยู่
พี่เต้ยโอ้ย
มันไปยังมันยังไม่ไปดีวะ
แล้วพี่อยู่ไหนวะ
อยู่นอกบ้านกูทำอะไรไม่ได้ตา
แล้วพี่ พี่เข้ามาดิผมเปิดประตูพี่อยู่ไหน
มันอยู่หน้าบ้านมึงเห็นไหมเนี่ย
เอาโอ้โห
ที่มันแดกกูอีกแล้ว
โอ้มันโอ้โห เอากูอีกรอบนึงปะเนี่ยพี่เต้ย เออโอเค แป๊บนึง มึงอยู่มึงมีโอ้โห กูรู้แหละว่าเป็นผีอะวาร์ปได้มีพลังโอ้โหแดกกูอีกแล้วพี่เต้ย
ไอ้เหี้ย
มันเล่นผมอีกแล้วนะพี่ไม่เห็นหรอ
ทำไงวะ
ก็ใช่ดิทำยังไงวะเปิดไฟป่ะโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โหไฟดับไอ้สัตว์
เรียบร้อยออกพร้อมกันปะล่ะ ไปปะ
ออกเกมอะไอ้เหี้ยได้อยู่
<laughs> พี่เต้ย ไม่ไหวแล้ววะเราต้องทำยังไง
อะไร มึงถือนี่แกเอา
อะไรมันคืออะไร
มึงถือไอ้เหี้ยนี่ดิ
ทำอะไร ไม่ตีมันได้เหรอไหนถืออะไรไหนวะ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย motion sensor จะถือไงวะ
เอาไฟกลับมาได้ไงวะ
มันชาร์จเต็มแล้ว
อ๋อ ไหน motion
มันบอกว่า professional motion
ไหน motion sensor อะ
มันอยู่กับกูกูทิ้งไม่ได้อะ
มันทิ้งไม่ได้หรอก พี่ไม่ตายเลยเหรอวะ ตายยัง
ตายดิ
แล้วมันทำไมพี่
กูเก็บของเนี่ย
แล้วทำไมพี่ อ๋อตายแล้วไปเก็บของได้
ใช่
อือหือแล้วกูตายตรงพี่เต้ยอ๋อตกใจแล้วกูตายตรงไหนก็ไม่รู้
แล้วกี่โมงแล้วเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหสามทุ่มแล้วเหรอมันทำไมเวลามันเดินไวจังวะ ไม่ได้ไปวางของเลยเฮียปลูกผักจริงปะเนี่ยแม่จะ จ้าไฟพังเหรอวะ
มันมี มันมีด้วยเหรอเออมันมีด้วยเหรอวะ
โอ้เฮียนี่มันสับสับขาเอาลงนี่หว่าเฮีย จ้ามันมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้จ้า
โอ้ยพี่เต้ยโอ้โห แป๊บนึงปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เฮ้ยมันเปิดไฟไม่ได้อะหลอดไฟพังเหรอ เฮ้ยไอ้ตาเอาดี
ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันจากไหนอีกล่ะมึงมาจากไหนอีกล่ะ แป๊บนึงมาเดี๋ยวกูเล่นกูเป็นไง
ที่หลอดไฟพังเหรอดี
อ้าว ชิบหายละ
ใช่ เลย
ชิบหายงาน <laughs> ชิบหาย
โดนใจฉันเลย
ชิบหายการช่าง
ไฟฉายอยู่นี่นะเอามึงเอาไปส่องเลยที่พื้นอะ
ทำไงทำไง
อยู่ไปเอาอันหลังบ้านก่อน
อ๋อมีอันนึง
เออมันอยู่หลังบ้าน
พี่ไปไหน ผมไม่อยากทิ้งพี่ไป อยู่ด้วยกันนะโอนิจังพี่เต้ยมันเอาพี่อีกแล้วโอ้โห
แม่กูเหี้ย
ก็นี่ไงผมถึง
ตาวิ่งตาวิ่งตาไปให้ไวตาวิ่งตาวิ่งตาวิ่งไอ้ตาวิ่งไอ้ตาวิ่งให้ไวตาสับตีแตกไอ้ตาสับตีแตกไอ้ตาวิ่งมึงจะกินตัวตากูพี่เลยตาไอ้สัตว์ไอ้ไอ้มันยิงกูเลย
ผมผมถึง เอาขอโทษขอโทษขอโทษ พี่กดทีเดียวพี่กดทีเดียวดิพี่กดทีเดียว ก็เดี๋ยวผมถึงได้ตามพี่ไปเดี๋ยวผม ไม่ได้หรอกผมทิ้งพี่ไปไม่ได้หรอก โอ้พี่มันมาแล้วมันสวดมนต์ใหญ่เลย โอ้ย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 ไอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนวะ
ขวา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 
เวลา สองอืม
โอ้ยโอ้โหพี่เต้ยมันเอาอีกแล้วพี่เต้ยอยู่บนหัวพี่เนี่ยพี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น มันบอกว่ามันเห็นเรา ไอซี
เออโอ้ย
แต่
โอ้ โอ้ พี่เต้ยเกิดไปไหมเกิดไปไหมผมรอพี่อยู่ โอ้มันเอากูอีกแล้ว
อ่ะเฮ้
เพราะ
ขวดจิตไว้เฮียเกมเฮียเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว แม่งไม่ให้กูพักเลย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm